เกี่ยวกับการถวายความเคารพ 1. การถวายความเคารพท่านใช้การคำนับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช้การถวายคำนับลำตัวพอประมาณพร้อมก้มศีรษะลงแล้วเงยหน้าขึ้นช้าๆไม่สวมหมวกและสุภาพสตรีทุกท่าน ใช้การถอนสายบัวเท้าขวาเป็นหลักชักเท้าซ้ายไปทางด้านหลังของเท้าขวาที่ยืนอยู่
ไม่ใช่ว่าเขาทำ
2. ย่อ
ไม่
พรนายเอกณรงค์กองพันธ์ ความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ แล้วจากนั้นทุกคนก็จะยืนขึ้นถวายความเคารพ ตามท่าขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ
เบิกตัวไปวางก่อน บอกวางให้ก่อน
พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็น จังหวัดของกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนสำหรับสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอุดรธานีในวันนี้ ขออนุญาตราชการผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานในพิธีขอเรียน ความเคารพ สำหรับ ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านประธานรับฟังคำกล่าวรายงาน ต่อท่านประธานในพิธีค่ะ เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนสำหรับสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอุดรธานีข้าราชการเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จากกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกระทรวงยุติธรรมได้ขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่คณะกรรมการเนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่วนราชการและเชิญค่ะ ที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ลำดับที่1ชั้นที่5เบญจมดิเรกคุณาภรณ์นายเอกณรงค์กองพันธ์ ลำดับที่2ชั้นที่7เหรียญเงินดิเรกคุณาภรณ์นายธินกรดีรำและลำดับสุดท้ายชั้นที่7เหรียญเงินดิเรกคุณาภรณ์นายธีรยุทธ์ชาวจิรกิจ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านประธานถวายความเคารพระหว่างนี้ขอให้ทุกท่านลุกขึ้นยืนถวายความเคารพ
เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
เชิญ
ค่ะท่าน ลำดับต่อไปนะคะขอให้เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะคะ มอบ ของที่ระลึก แด่ท่านประธาน
อิสริยาภรณ์ทั้งสามท่านนะครับก็ขอเรียนเชิญทั้งสามท่านมอบของที่ระลึกให้กับท่านรองผู้ว่า
อันนี้ต้องเอาไว้ที่อกไหมคะ
ประคอง ประมาณนี้ครับถือท่านถือแบบนี้
พี่ดิ่งบลูทูธให้ท่านหน่อยนะคะว่า ตั้งตัวหรือเปล่า
ก็คือ
โอเคค่ะ
ครับหนึ่งสองสาม
ค่ะสำหรับ ชุดที่3นะคะ
ท่านยังอยู่
ขอเชิญนะคะ เราเป็น2แถวได้ไหมคะพี่ดิ่ง คุณท่านณัฐพงษ์
ขอให้ทำต่อนะครับอะไรที่ช่วยเหลือทางสถานได้ก็ทำ
เป็นอย่างสูงนะคะที่ท่านให้โอกาสมาร่วมยินดีกับท่านผู้เข้ารับพระราชทานร่วมกันตั้งแถวแสดงความมุทิตาจิตในวันนี้ด้วยนะคะขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับเครื่อง
พิษอุดรพร้อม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 สามสี่
รับดอกไม้ รอรับดอกไม้เด็กๆเลย พี่น้องที่ประสบอุทกภัย ช่วยกันชกจ
ก็ได้เปลี่ยนนะครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วิดีโอครับ
พอดีท่าน มา
ส่วนตัวกันมั้ง ฮัลโหลครับ
ถ่ายส่วนตัวถ่ายส่วนตัวเลยเราไปถ่ายแล้วพอแล้ว เป็นไร
สวยครับ
แล้วพออีกรอบครับ
เจ้าที่พิเศษ
ตรงกลาง
แปะกับเขาแปะกับเขา
ประธานเรารออยู่แล้ว เชิญครับ ขออนุญาตน้องๆมานั่งตรงนี้ได้ครับ
โอเคครับหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยินดีด้วยยินด้วยถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน